สามารถสร้างทองคำเทียมได้จริงหรือไม่ หลายคนบอกว่าถ้าคุณผสมทองแดง อลูมิเนียม สังกะสี และดีบุกในสัดส่วนที่เหมาะสม แล้วหลอมพวกมันด้วยอุณหภูมิสูง ก็จะได้ทองคำออกมา ฟังดูบ้าใช่ไหม สิ่งง่ายๆ อย่างเศษโลหะ จะกลายเป็นทองคำแท้ได้อย่างไร ผมจุดไฟขึ้นและอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จนแตะระดับกว่า สามพัน องศาเซลเซียส ในขณะนั้นปฏิกิริยาที่น่าทึ่งก็เริ่มต้นขึ้น ไม่สำคัญว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ แม้ว่ามันจะระเบิด ผมก็จะยังคงหลอมต่อไป ถ้าผมสามารถสร้างทองคำได้จริง ต่อให้ผมไม่ ผมก็ยอม ผมต้องการรู้ความจริง สุดท้ายแล้ว ผมจะได้ทองคำหรือแค่เศษทองแดงหลอมเหลวกันแน่ หัวใจของผมเต้นแรง และผมแทบจะอดใจรอผลลัพธ์ไม่ไหว และแล้วเมื่อโลหะค่อยๆเย็นตัวลง ว้าว สีของมันเริ่มเปลี่ยนเป็นทองอาราม เป็นไปได้ไหมว่าผมทำสำเร็จแล้ว ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลย มันดูเหมือนทองคำแท้จริงๆ บางทีผมอาจต้องรีบไปจดสิทธิบัตรการค้นพบครั้งนี้แล้วล่ะ